ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะผมวันนี้ผมชายอันนะฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับหมัดเคาน์เตอร์นะครับผม เป็นหมัดที่แบบว่า เรียกได้ว่าถูกลืมเลยก็ได้นะ <laughs> ตอนแรกเนี่ยมันเป็นหมัดฟ้านะแต่พอถูกปรับเป็นหมัดเขียวปุ๊บมันรู้สึกแปลกๆอ่ะผมรู้สึกงั้นนะ มาผม น้อง อิโป้น้อง FC ก็ตามชื่อเลยครับหมัดนี้ก็คือเคาน์เตอร์นะครับผม คือถ้ามันต่อยเคาน์เตอร์อ่ะมันจะแรงนะฮะ ฮึบ อุ้ย ต่อยแรงขึ้นนะฮะ ผมไม่มั่นใจว่ามันแรงเท่าไหร่อ่ะ โอเคโอ้หลบได้ หลบได้ไงวะนะ <laughs> โคตรน่าทึ่งอ่ะ อุ้ยหลบไม่ได้ โล่ก็อึดประมาณนึงนะก็ไม่ได้อึดมาก โอ้ เบะเบะเบะ โอเค ปับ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  เออ กดดันนิดนึงนะฮะ โอเค รู้สึกว่าเล่นเก่งกว่าในไลฟ์อะ <laughs> ในไลฟ์มันแหลกอะ แดมซี่เปล่า นั่นไง โอเค นี่อะโอ้โหคือแบบ เป็นหมัดเคาน์เตอร์จริงป่ะ <laughs> คือหมัดเคาน์เตอร์มันว่าผมรู้สึกว่ามันไม่แรงอ่ะผมรู้สึกงั้นนะ หลบได้ โอเค โอเค โบะโบะโบะ โอเค โอ้โห not O อะ ปล่อยบล็อกก่อนด้วยเมื่อกี้ ซัดไปไว้ <laughs> กลุ่มวงผม โอ้ย โอ้ย โหดเฉย อยู่ดีก็เข้มอ่ะ กูหลบเร็วนะ มันนี้ โอ้ย ใช้ได้เลย เออนางหงาย ลุกขึ้นมา เวรละ โอ้ โดนหนักเลยวะ สเต็ป เออ จ้วง อุ้ย โอ้โห แล้วทำตัวอึด โอเค บัตรมันก็ ใช้ได้อะ คือเป็น ถ้าใครแบบเคาน์เตอร์เก่งๆนี่คือ ก็เก่งนะฮะ ก็หมัดมันชื่อหมัดเคาน์เตอร์ นะฮะ ก็ไม่แปลก เนี่ย พอแบบไม่ได้ต่อยเคาน์เตอร์แม่งโคตรเบานะฮะ ถ้าผมไม่ใช่สายเคาน์เตอร์ไงประเด็นอะ เฮ้ย เอาแหลกแหลก โอเค เรื่อยๆครับ โอเค เฮ้ย เอากดมันหนักไปแล้ว ดีได้ต่อย อะไรอ่ะ หลบได้ไงอะผมอะ โบะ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  โอเค โอ้ยโอ้โห กะจะรอ โอ้ย อย่าตึงอย่าตึงครับน้อง โอ้ยโดนอะ อะไรโหล โอเคน่าจะตายขอร้องตายเหอะ ตายเหอะขอร้อง โบ โอเคตาย หมัดมันก็ใช้ได้นะ เออไม่ถือกับแย่นะฮะ ต้องหลบ เออมันหลบเก่งนะ เออหมัดมันหลบเก่ง เออไม่ใช่ไหม จะเปลี่ยน อันนี้แล้วกัน เละนี่ อะไรไงนี่เลยอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยแม่งบั๊ก แล้วมาเจอสายเคาน์เตอร์แบบเต็มๆอะ หมัดมันสั้นนะหมัดเนี่ย ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ เฮ้ย bullet jab มันอันนี้เกิน เฮ้ยหลบโอ้โหหลบแบบ เฉียบจัด อุ้ยโดนเลยวะ คือไอไฟฟ้าข้างหลังเนี่ยคือแม่งแบบ ขัดตาผมมากอะ โอ้ยอะไรวะ เคาน์เตอร์ แม่งอ๋อนั่นไงกูว่า bullet jab เพื่อ เอาเฮ้ยแม่งบั๊กเหมือนบอสเลย อีหนู เล่นอะไรวะนะ นี่อะ จะ bullet jab ใส่ ไอ้ไฟฟ้าข้างหลังเนี่ย <laughs> คือแบบมันทำตาผมลายไปหมดแล้วอะ แม่งพออัดคลิปได้ไรแม่งมีแต่บั๊ก <laughs> ชี้ให้เห็นเลยว่าเกมแม่งเป็นยังไงอะเออ บอก นั่นไง เพื่ออะไรวะนะเขาทำเอ้ย อย่าหนุ่ม อย่าบั๊ก พี่ขอร้องน้องอย่าบั๊กอะ หมัดติดตามหลบ เอาเฮ้ย โดนได้ไงโอ้ยไฟฟ้าข้างหลังมึงนี่ไม่แห่ง โคตรสุดอะ UBG อะ คือถ้าไม่เจอบั๊กเนี่ยไม่ใช่ UBG นะ ถ้าเจอเนี่ยแหละเล่นถูกเกมแล้ว ล่วงไป นึกว่า bullet มันจะเร็วกว่าเคาน์เตอร์นะแต่ว่าเคาน์เตอร์แม่งเร็วกว่า สงสัยมันออกหมัดสั้นกว่ามันก็เลยแบบเร็วไง น่าจะอย่างนั้นนะฮะ โบะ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  เขาทำไปเพื่ออะไร หมัดผมไกล ว่ามันต้องมีสักช็อตที่เขาพลาดนั่นแหละ โอ้โหแล้วดันบล็อกยาวงงเลย ไม่ปิดก็ได้ โอ้โหโอ้โห ตายซะ โอเคครับ <coughs> สำหรับหมัดเคาน์เตอร์ผมคิดว่า โอเคเลยนะ เป็นหมัดที่เล่นได้ครับผมไม่แย่นะฮะแต่ถ้ามีหมัดอื่นให้เล่นก็เล่นนะฮะผมอย่ามาเล่นนะหมัดเคาน์เตอร์นะครับผมไม่งั้นจะเจออย่างนี้นะ เนี่ย อะไรวะ คืองงอะ งงมาก ฉันงงมากกับบั๊กนี้นะฮะ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ เออ นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับนะครับผม แล้วก็ไลฟ์หน้าเรามีแจกของนะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันได้นะผมในโพสต์นะ เดี๋ยวผมจะสักวันหนึ่งผมจะโพสต์นะ เออ ก่อนถึงไลฟ์แน่นอน แต่ว่าไม่รู้วันไหนนะ ก็ติดตามกันไปนะครับผม ก็ครับ ไม่มีแล้วนะครับ รัก FC ทุกคนครับผม บ๊ายบาย